สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี 4, สุขุขุขขนคนเนาะวันนี้บ้านน้อยไปบ้านน้ำแทงไปบ้านชา,าวดินเนาะวันนี้ชาวดินเพิ่นเห็ดข้าวปุ่นแหละกัเพิ่นไทยบ้านน้อยไปกินเนาะกับไอซุกเนาะน,น้องตายน้องตายก็ไปก่อนแหละเนาะไปก็ฉันเขาไปเพาะกันอยู่บา้านชาวดินกันเลยเนาะไปมาห่อแหละพี่น้องมาห่อแล้ว มาเหาะเที่ยงนาสาวดินเ<ก>นาะนี่นี่เนาะแที่ยงนาสาวดินเนพันเห็ดข้าวปุ่นม้อมือนี่ฮะเดี๋วยว,วนี่ว้อนำเหยื่อข้าวปุ่นสบายดีสาวขวัญบ่สว,วนะสสน้องสาวดินเนาะ เจ้าเห็ดเห็ดมือนี่เดียวะเห็ดบังสาเห็ดบังสานี่เห็ดเองเห็ดกับเอือยบะกดินเจ้าบม่เม่แะเ็มวะแม่ว่าหันเห็ดเอ้าหนึ่ว่าเจ้าเห็ดสองคนเมาแตะคุณอ๋อเห็ดนเีแยขบุญกับเม่ไปเนาะนึ่ว่าสองช้สวยกันเห็ดน้ำเงือยน้ำเงือกขับบุญได้มือนี่ นอแม่เพิ่นเพิ่นนอหน้าเกาเลยมากินอย sí. ู่หน้าใช่อไปเด้อิันดงนโอ้เียงหน้าาวดีเนาะสบายดีเย็นดีขนาดจะนอหน้าบอกมีแต่พอกับแม่จะไปยังคอกหนอย อ๋อแตนก็ห้แไม่เห็ดอันนั้นน้ำเงือกเอะนสาวดินเดียงขรบปุ่นเมือนีพี่น้องเ้ยมาเด้อกินน้ำกันเด้อมินกันบุญาะเนาะเออเดสบายดีบ่าวเอื้อกเนาะกับกับปุ่นน้ำกันเด้อน้องตายมากคือกันเนาะหาเนุะ มากินกัาปุัดน้ำกันแม่นะูนี่นบ่ีบยากาศเทียงหน้าเอสวัสดีซื่อยังเจ้าฮะน่องน้องชาวดินเนี่น้องบรรยากาศอยู่หน้าเป็นหน้าแถวหนีโอข้าเจ้า

มันมีแต่นอนทั้งหนานะนั่งนั่งนั่งนี้นันเกิดกับมันเองเหมืยคือไอ้เมืองมหันนปากยังต้องบอกเบิด์ดจะไปน่องโอ้ตัวบน้ำเมื่มหันเนาะมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าบุญเนาะวันนี้สาวดินเดียงโอ้เต็มที่วันนี้ฝนมากอ่ะนั่นเดฟผู้สาวกมอห์เสียแดงเสือยังนอเสือสาวพ่อยเสียดามดี

แจอยู่บ่เบาเอิบตัเองไปเสียมากหมจ๊กได้ถีดน้อยได้ได้ได้ถุงฉีน้อยวะผูได้ตักแห้ชาววัญเนาะตักห้ผ้วเาหมดุกฉิหน้อยเกินไปเลยผัวหน่อยใจน้อยมากขนาดแล้วขึ้นเอาเป็นโล่เลยกินซําไนวหซื้อไายร้ายอยู่ไม่นั่นน้องตายเนาะ กินโพได้ต like ีมันชิเวิร์นะฮะมด้วยพี่น้องม่าเ่าฮ่าฮ่าฮ่า่าน่นฮ่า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 น่าฮ่าฮ่าว่าฮ่าน่าย่าฮนาฮ่เฮดาฮ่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 นฮ่าม่าฮ่าฮ่าย่เฮ่าฮ่าฮ่า้่าฮิาฮ่าฮ่า่ยฮา่า่าามบุญบา่าาาาาาา่ แล้วบรรยากาศกินอยู่เที่ยงโอ้บรรยนกาเฮาพี่น้องเลยบรรยากาศแบบอินดีอินดีเนาะมันหอนน้อยน้อยหนึ่งไดแบบนน้ำแพ็งอ่าแบบน้ำแข็งอะไรจังคอยชิปป่อนะแซ่บอยู่บ้างไหมสุกขในลักษีใช้หอยเตี๋ยวตีฮะใช้หอยเตี๋ตีเอากินเหรอโอ้มีการปอดเนี่ยดิที่รักที่รักอีกเนาะขอบกุณทั้ง เ้าวกราแหางหน่อยอยู่ก่อนตั้งแเออนะข้าวกราแห้งหน่อย <c oughs> เดี๋าายวไม่มาเอากันเองอ้อยตังกุญจคนนี้ันนี้อินได้เยพี่น้องนึกยทิทยบรรยากาศน,น้าเปิดให้เบิง้ <c oughs> นง <c oughs> นงนม,มี่มันบูมีนาเบาจังหดเลยไทยคันมีหนามใ่ไทยเลยเนาะ <c oughs> ไทยแล้วก็บานไปเน่ะให้บัวข้าบานแบบเสี่ยงบเตี้ย วันยังได้มาถังขับปุ้นหน้าซาอดิไม้ยังมีโปจ๊องตายโดนเยนคยังองวืนปะเขินผู้สาวอุนกลางด้อืมขึนถาวได้ไมนี่อะไะ อ่าะมั้งดูแบบไอแทๆนี่ค mm ู hmm. uh ่ม huh. oh. <iums> <Genius>. ือ <affili> น <ates> ั่เดย่มือจอบ่มือนะฮะไม่ได้เข้าไปโอ้มอดไปซื้อเบียร์มาให้เ้ยอ๋อ้จื้นะเดี๋ยวดีเนาะขุณเนาะ กินเอมาด้ยเ้องดักดิกินดัอิ่มพนะออิ่มแล้วเพออิ่มแต่หื่แล้วบยอกรู้ไหมกินเกาหนึงพอได้บ่มักอันนั้นกินลายนปะปุนมันอะไร เปบ่จะมาลังเกาะกันก็ยาาปิดกล่องแล้วยใส่น้ำไม่หรอกล่องใส่ท้องได้หรอแต่กล่องยังเอาใส่ท้งเก่งเงยน้อยเลิศพอมีพี่น้องไปเบิ่งยูคลิปเสาดินหมูกระทายลมันจะต้นเลยตอนกินเนาะนี่นี่บังพูนนี่นี่สองคนนี่โอ้แล้วกินได้เพิ่งเน่ยสองคนยังเต็มถ้วยคือเก่า สงสัยอันนั้นเคินเบาเอิกเด้อสงสัยเนี่ยเค้นขนาดนี้แม่ไปรอเฮ็ดนะแม่เนาะไปหาเห็ดบ่เห็ดปวกบ่เอาหมเห็ดบ่เห็ดปอกเห็ดปอกเเน่โอ้ก็จะเป็นกอีวิ่งสดาอ๋อไปหาเนาะขอยกินเห็ดมดแดงนะ ไปหาแหมแดงมันสิได้บ่เ็ดัวกยังมีเห็ดมดแดงมันมีเอาวกันยังมีเนาะหวกันยังมดแดงเนาะไม่จะอตัวี่าแบจักจะบอกตัวสีขาแบบนเงเาใจเน่เอามดแดงก็บว พอกแจ้อยูว่าว่าจะบ้านิบาเฮ็ดมดแดงอ่ะมันเป็นกขาวแดแดงดแดงมันจ็เป็นแดงๆนะที่บานเฮ็ดมดแดงเฮ็ดแมงหนัอ่ะสิ่งนี้โอ้แม่โอ้ยตกใจเแวมาอว่าเฮ็ดเขาวอันน็้โอ้ยไอ็นี่กเนมือที่บ้าอันอง เสาดินผ่านเนาะเีเสารองเลสาร้องอันนัื่อกระปุนมาเห็ดอาเดิ่งทีมงานเขาเนาะไม่ที ok ่รักอย่าอาบกินก่อนมงกินุนะจัดปฏิจัดปฏิกลางเทียงเล่นนี่กินอันนั้นกระปุนม้าเอ้าบอเห็นครัปอดไม่ปอดไม่ คุนเิกได้ันนิ่ยังคือทมันหังปะป๊าคุณโตคเลิกกินลายๆเนี่ยวเจาะนตะเฮืงท่านเบิดวบหุ่นดีทยันน่าอืสีบ่าวน้าลยเนี่ยเอ้านี่เนี่ยอตักหน้าแบบโบราณเนาะมาพิสูจน์กันเนาะพี่น้องเนาะเขาจะเอื่อยังเอานี่นีกะบวยอ๋อกะบวยแบบ่าวหอม ไปเลยลงไปเลยคักนอกเขาจะเห็นเนาะกูมีการขดว้าะมันหัวมันหัววะเออคักยิดีเนาะหอมอยู่บ่าเมาจักเมาคักลายมีน้อย็น น้ำกับมีในอู๊มันจะซอยให้น้ำเย็นเนาะเขาจะเอาน้าม,มาใส่หืมันยังกาศจิตเทียงหนา้าเป็นอยู่นี่กับมีแต่ะพอกับแม่เพิ่นนอนนอนหน้านอนเขาเนี่ย เลยงก็ đ a เซอรก็ค่ะัดักหน้าเวลาไปหงงอะอย่าหย่าซอได้นโอ้่าอึกหมิ่นจีบสาวเป็นเนอะเออเอาโมมีสื่อไงท้ามดีดีบ้างบ่งบอเอึ๊กจีบสาวเก่งเลยเจ้าหนี่มจะซื้อหมิ่นไ อ๋อซ ah, oh, ื ire, ้อมินก็ซ um> ื้อมินวันนี้คือกันใช่ปะจะได้กัดว่ามินกดจะ่าวนะะจ่งรำซอยเด้อวัวเป็นยังกันจะวะเป็นแ่หักกอกโอ้ยนีแฟน่ือเ่ตอนนี้ชุดแม่นี้แบบที่รักไอ้จะนิ่ม ขาตายไม่ไอจ้าช้ได้แหียน้ำแทงเนี่ยแด้เนี่เออบรยการดีขนาดพี่น้องถ่ยได้ทั้งมาด้ยี่ายทังนั้นมันกวนหุ้ดีปานนี้อุ้ยอย่าเาเดี๋ยวคุณทางนี้มันขึ้นอะไรนี่ ตรงกลางปะขึ้นหอเพื่อนอ่ะพี่น้องเห้พี่สั่งไห่ครับตเจียวสาดินเป็นตำเจีวเนาะสิไปสุกินกับปักเคาะตำเจีวมะเคาะเนาะสุกินเมืนโอ้ทางนั้นไปเอาง่วงโอ้ อันนั้นสองพันถึงเรื่องอะได้ัแต่สงาเดยวแต่ว่มีอุบัติเ่สลบออือดีใจเลยะดิ้นยมติ้นดีแล้วอันนข้าจ้มมากเลยพี่น้องเลยเพราะว่าถ้าเห็ุเบียกนะก็ได้แบบอูบัตเหตุขิ่สองเพราะอีเดียว่โอ้ยเหมือนอยู่เกินวันดีไปไม่ไหวการเม่นี่ควรจ แม่ไนะจเมื่อนชิมีไม่ได้ม่เห็ดเบี้ยเห็ดงาข้าใจอยู่คาวาชาวดินเป็นคนแบบขยันขนาดพี่น้องเลยไปเชียร์ยาเลวมันาจะไปวงให้คอยมนจรงจิงอ่ะบ่ให้ตัว่อยไปเห็นป่มันหยาึ้นนะา้เี้ยนอีมอเดวาไย่าไอยเอนงชาวดินดีใจนะสองผ่านพี่น้อง ดื่มไปอาชีพนห่เองลยโอ้โหไรขื่นค่ะนี่ว่าไนอ๋อคือเก่งแฮะขึ้นมากง่วงให้ตกินมังกาน้เพิ่นเดี๋ยวให้นขนกาห็อกโอ้ขึ้นมักตานกัได้เอื้อง่องพนตี้พนเอารอยเออซื้อซองว่าี่อ่ะสาวดาวบันหน้าบอคสาบตน้านี่อืติดตามในเดิมพี่น้องขยัน ชาเด่นก็ชวนมากินข้าวปุ่นชะน้องสองพานพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งบรรยากาศกันเด้อพี่นอ้อ,นองน,ะนอ,งอนนะฮัลโหลทาเหนื่อก่อนเลยวันนี้ะนี่เนาะ <c oughs> กินแด้อเลยเนาะพี่น้องกําลังกินข้าวปุ่นมาเด่นซื่อๆนะมืึง นี่กับแม่นออ้องเออแม่ชาวดินเนาะเมื่อกันเด้อแม่ขอบใจได้ไดายอันข้าวปุ้นมือนี่สีมือแสบน้ำแกงข้าวปุ้น,นเมื่อเมื่อวันหนึ่งพี่น้องบรรยากาศจีเทียงเนาะนเทยเะียงน่าสาวดินนี่ก็น,น่าพิ่นแต่ว่าเพราะท่านใดไทยแต่ขาดเพราะว่ามันบ่มีนม้ำพ้นมอโต๊ะ นั้นเป็นบ้าน,น,น,นเนาะบรรยากาศดีพี่น้อง,งอเลยหอ,อมขางกันมีแต่ป่าเนาะเ <c oughs> ย็นขนาดนตอนดำหน้าโอเคพี่น้องม <c oughs> าหน่อยกับมาบ้าน่เนาะคลิปนี้กับผมยังได้พี่น้องไปกินกระปุนอยู่ิ้งหน้าชาวดินเนาะพี่น้องเนาะเป็นชลองอันยูทูบสองยูทูบพานเดียร์พี่น้องเลยการสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เลยเด้อพี่น้องฝนมาเห็นบ่ งูนผลเผอกันคลิปหนา้าไปแล้วพี่น้องถ้ามากะฝากกดไลค์เป็นกําลังใจมาหน่อยในเด้อบ๊ายบาย